สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการเทรดรูปแบบ Bullish Engulfing นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน pattern แท่งเทียนนะครับ ต้องบอกว่ารูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบ basic พื้นฐานนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่ผมนำมาเสนอคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพราะว่า ปกติการเทรดรูปแบบแท่งเทียนเนี่ยมักจะเกิดปัญหาที่แบบค่อนข้างเป็นคลุมเครือนะครับ สัญญาณเข้าออกไม่ชัดเจน ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นอันตรายต่อ ระยะยาวในต่อตัวเทรดเดอร์นะครับสำหรับบางคนนะครับ ต้องบอกว่าดังนั้นเนี่ยเราควรจะปรับการเทรดให้แบบค่อนข้างเป็นที่เป็น objective นะครับ คือแบบรู้จุดเข้าออกจุด target จุด stop loss อย่างชัดเจนนะครับ เวลาเกิดขึ้นแล้วเราควรทำอะไร action อะไรกับราคานะครับ การเทรดเนี่ยถ้าการเทรดเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะสามารถทำให้เรา เทรดได้ดีในระยะยาวนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับรูปแบบ Bullish Engulfing เนี่ยเป็นหนึ่งใน Japanese Candlestick Chart Pattern นะครับที่สามารถนำมาสร้าง Setup ในการเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นตัวอย่างนะครับ นักลงทุนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้ ประยุกต์ต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหลักเบื้องต้นนะครับ เอาคือในการเทรดเนี่ยเราต้องมีจุดเข้าจุดออก stop loss 3 อย่างนี้ ถ้าเรามี 3 อย่างนี้ โอเค เข้าเทรดได้แล้วนะครับสำหรับจุดเข้านะครับ เวลาเกิดรูปแบบ Bullish Engulfing เนี่ยรูปแบบ Bullish Engulfing ก็คือเป็นรูปแบบที่ประกอบด้วย 2 แท่งเทียนใช่ไหมครับ แท่งแรกเนี่ยเป็นแท่งเทียน สีแดงที่เป็นเล็กๆนะครับ แล้วก็แท่งเทียนที่ 2 คือกลืนกินแท่งแรกนั่นเองนะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวขนาดใหญ่กลืนกินแท่งแรก มันหมายความว่าแรงซื้อเนี่ยมันมากกว่าแรงขายแล้วนะครับ เป็นสัญญาณในการมีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบการขึ้นใหม่ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในกราฟเนี่ยเราจะหาจุดเข้าก็คือ นะครับพอเกิดแท่งเทียนปุ๊บที่ผมวงกลมไว้นะครับคือ Bullish Engulfing ปุ๊บ จุดเข้าของมันนะครับก็สามารถซื้อได้ในวันถัดไปของที่เกิดแท่งเทียนรูปแบบ Bullish Engulfing ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ประยุกต์ต่อได้ ประยุกต์ต่อได้คือนักลงทุนจะสามารถใช้การย่อ pullback หรือว่าการ break high ของแท่งเทียนนั้นก็ได้ หรือว่าซื้อที่ราคาปิดเลยของแท่งเทียนนั้น ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ส่วนจุดออกล่ะ จุดออก exit นะครับ คือ high ก่อนหน้านะครับ high ก่อนหน้า อันนี้ก็ประยุกต์ต่อได้เช่นเดียวกัน อันนี้ผมแค่นำเสนอนะครับ เป็นตัวอย่างในการสร้าง setup ในการเทรด แล้วก็ stop loss ล่ะนะครับ stop loss ก็คือ low ของรูปแบบ bullish engulfing นะครับนั่นเองนะครับ ซึ่ง stop loss ก็สามารถประยุกต์ต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นเพียง setup การเทรดพื้นฐานนะครับ จุดประสงค์เนี่ยคืออยากให้เทรดเดอร์ใช้เครื่องมือเทคนิคได้อย่างมามีประสิทธิภาพนะครับ สามารถนำไปใช้เทรดได้จริงนะครับ โดยหลักการนี้สามารถนำไปใช้ในการ เทรดรูปแบบแท่งเทียนอื่นๆ เช่นนะครับ Morning Star Hammer Rising Tree Method อะไรและอื่นๆอีกมากมายเป็นต้นนะครับ และยังสามารถพัฒนาการต่อได้นะครับ ทั้งรูปแบบการเข้าออกการ stop loss ใส่เงื่อนไขต่างๆนะครับ อาทิแนวโน้มนะครับ หรือว่า volume หรือว่า indicator ต่างๆ ให้เหมาะสมกับตัว Product ที่เทรดหรือว่าให้ตรงกับนิสัยของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ เทรดรูปแบบ Bullish Engulfing นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจสำหรับในการสร้างคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ